สวัสดีครับผมนิวนะครับ วันนี้มาพบกับแมป มันซ่อนอยู่นะครับนะ เหมือนว่าเราจะอยู่ในบ้านนะครับนะ และเหมือนกับเราอยู่ตัวคนเดียวกับพี่เนาะ แบบแล้วก็มีอะไรไม่รู้ลึกลับเกิดขึ้นนะครับนะไป ก่อนจะเริ่มเกมพี่ก็ฝากกดไลค์เอ๊ะกดปุ่มไลค์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับนะไปเริ่มเกม บทที่หนึ่ง อือฮึ โอเค เสียงเบาไปปะ อาจจะพอดีเนาะอัดเรียงเนี่ยเอออัดละ ปิดเปิดไฟได้นะครับนี่ เอ๊ะ มีตู้เหรอทุกคน มันมีตู้ แปลว่าเรา เราจะได้แอบปะเนี่ย อันนี้ห้องของเราอ่ะ อันนี้ห้องกลิม เอ๊ะใคร พี่ชายออกไปจากห้องฉันได้โปรด โอเคพี่ชายขอมา แต่ในห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับนะ อันนี้โอ้กระตุกอะไรเนี่ย ห้องน้ำไป งั้น ไปดูชั้นล่างดู เอ๊ะอันนี้ใครกัน คุณพ่อ เออพ่อผมจะไป ซื้อของชำ พ่ออย่าลืมไปนอนก่อนเวลา สิบโมง อ่าฮะ ตอนนี้มีเวลาอีกสิบเอ็ดนาที งั้นก็ สำรวจก่อนละกัน เอ๊ะ โหเปิดได้หมดเลยเหรอ อ้าวแต่เตาแก๊สเปิดไม่ได้ ใช่เปิดไม่ได้ มันจะไม่เปิด ทำไมถึงเปิดไม่ได้ตรงนี้ อย่าบอกว่าตู้พัง โอ้โหมีชั้นบนด้วยกดไงเนี่ย เวิร์บโอเค เปิดหมดอะ <laughs> นะครับนะ โอเค เฮ้ยทำไมเวลาเดินเร็วจังวะ นี่พ่อและแม่ เอพ่อและแม่จะเอาอะไรแอบไว้ป่าวะ <laughs> นี่ก็ห้องน้ำไม่น่ามีอะไรมั้ง ปิดก่อน เดี๋ยวพ่อมาเห็น เอ๊ะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้ ฉันควรไปนอน โอเค นอน อ่าฮะ เสียงอะไรวะ เอ๊แต่ตรงนี้ สมมุติถ้ามันมีอะไรอยู่แบบ อยู่ตรงไอ้ขอบหน้าต่างนี่แบบโอ้โห แล้วก็อาจอยู่ตรงข้ามนี้แบบน่ากลัวเนี่ย พี่เอาพี่หาย เสียงอะไรนั่น โอเค น่าจะชั้นล่างมั้ง ประตูเปิดได้ไหม มันถูกล็อกฉันไม่มีกุญแจ โอ กุญแจ มันจะมีใครแอบในตู้นี้ปะเนี่ย เอ๊ะ เอาอะไรอะ อ๋อกำลังเริ่มเหรอ บทที่หนึ่งการสำรวจนะครับนะ โอเค โอเคตรงนี้ไม่บล็อก เอ๊ะมีหุ่นด้วย กดไหมหุ่นจำลอง นี่ อันนี้คืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่าง อะไรเอ๊ะ โอ้โห ทางตรงด้วย เดี๋ยวขอดูอะไรบางอย่างก่อน ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเอ๊ะอะไรนะ เอาคลิกมาได้ชิบหาย ตรงนี้ข้ามไม่ได้คือว่าจะต้องตรงไปอย่างเดียว อ่ะทุกคนคิดว่ามันจะมาหน้าหรือว่ามาหลัง พี่ว่ามาหลังแน่นอน หรือเปล่าวะ พี่ว่ามาหลัง มาหลังจริงด้วย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวดำตัวยาวๆสูงสูง อ่าฮะ แม่ เอ๊ะเมื่อกี้คือเสียงเปิดประตูและปิดใช่ไหม แม่หยาบคาย อะไรอ่ะ มันถูกล็อกฉันไม่มีกุญแจ เอ๊ะ กี่โมง เที่ยงคืน โอเค ตอนนี้เป็นเวลาที่เที่ยงคืน มันน่าจะมีอะไรเปิดได้ไหม มันจะไม่เปิด เอ๊ะ เรา เราควรทำอะไร ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ฉันอาจจะกลับไปที่เตียง โอเค คือว่าเราต้องนอนใช่ไหม แต่พี่หายไปไหน และพ่อ แม่ ยังไม่กลับมา นอน จะมีอะไรซัมติงขึ้นมาเนี่ย มีเปล่าวะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ครั้งนี้มันเงียบนะครับ มันเงียบมาก หน้าต่างของพี่ถูกปิดแล้วเนี่ย พี่เพิ่งสังเกต ห้องน้ำมีอะไรอีกไหม ไม่น่ามี <coughs> โอ้โหย รอยเท้า สงสัยไปขัดมาใหม่ ปึ๊บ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  ตีสอง อะไรวะนั่น เอ้ย พี่เปิดไม่ได้ แล้วทำทำทำไมพี่เปิดไม่ได้วะ ตอบโต้ ต้องหาอะไรอะ ต้อง ต้อง ต้องหากุญแจเหรอ ตอบโต้ ตอบโต้ เอ๊ะ อย่าพยายามตอบโต้กับใครกับนอกบ้านของคุณ นี่ไม่ใช่การทดสอบ ถ้าสมาชิกในครอบครัวหายไป อย่าเพิ่งค้นหาพวกเขา หากวัตถุในบ้านของคุณเริ่มเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง อย่าพยายามสืบสวน ควรมีรูปมนุษย์ปรากฏในบ้านของคุณให้สงบ อย่าพยายามสืบสวน ปิดไฟทั้งหมดและเงียบตลอดเวลา กูไม่สะดุ้งอะไร กูไม่สะดุ้งเสียง <laughs> เสียงทีวีแตก โอเค เข้าตัวไว้ มีบางอย่างข้างนอกตามฉัน เปิดประตูอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ความปิด ปิดไฟใช่ไหม เปล่าวะ ปกคลุมหน้าต่างทั้งหมด เอ้ย เข้าตู้ไม่ได้ โอเค ตอนนี้คือ ปลอดภัยใช่ไหม หรือเปล่าวะ ปกคลุมหน้าต่างนี่จะต้องปิดให้หมดเลยใช่ไหม อ่าโอเค ไม่มีอะไรซัมติง บางทีฉันอาจจะนอนหลับผ่านสิ่งนี้ อือฮึ แต่อย่างแรกก็คือ ปิดไฟแม่ง ปิดตู้ด้วย ไปนึงเปิด เปิดตู้ทิ้งไว้ก่อน เผื่อ เผื่อแบบตื่นมาปุ๊บ ประตูตู้ปิด อันนี้แหละ <laughs> น่าสงสัย มันอาจจะมาอยู่กับเราแล้วตอนนี้ เอ๊ะ บทที่สองเลยเหรอ สิ่งที่ ตอนนี้พี่อัดไปกี่นาทีเนี่ย สิบเอ็ดนาทีอยู่ โอเค เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้ เหมือนเป็นแค่ทางตรง อ่ะ ให้เดา มันจะมาหลังหรือมาหน้า มาหรือเปล่าวะ มันถูกล็อก เอ๊ะ ตัวอะไรอะ ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ มันอยู่ในมุมมัน มุมตอกมืด ปิดก่อน เผื่อมันออกมา พี่ว่าพี่เปิดประตูนี่มันมาเนี่ยเลย อะไรอะ ครับผม ใช่ เรามีคนแรกแล้ว ตอนนี้เราแค่ต้องการหาอีกคน หัวร้ายซ้ายดี โอเค ไม่ดี เอ๊ะ นี่คืออะไร เอ๊ะ ปิดประตูด้วย เผื่ออะไรมา มันอาจจะมีเสียงอะไร เอ๊ะ ไปทางไหนดี เดี๋ยวพี่ลองไปทางนี้ก่อน อย่าเล่นกับจิตใจดิ เอ๊ะ แบบนี้มันดูเงียบๆนะ แต่มันเหมือนกับมีอะไร ที่เรามอง มองไม่เห็น โอ้อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งดิ โอ้โห แบบทีนี้ร่างใหญ่ว่ะ บิ๊กบึ้มเลย เอ๊ะ มันตกไป เอ้ย แต่ แต่พี่ก็ตกไปได้ด้วยว่ะ แล้วมัน แล้วมันไม่มีกำแพงล่องหนด้วย เสียงอะไรวะ เอ๊ะ พี่มาถูกทางไหมเนี่ย อะไรวะ อือฮึ ตอบโต้ อันนี้แอบเหรอ โอ้ย คิดว่าเปิดมาได้เมื่อกี้ โอเค เหมือนเมื่อกี้กลับมาทางเดิมเลย ไอ้นี่ลูกปิด เราเข้าประตูนี้ไม่ได้ โอ้โห ไปเลย ขอมาดูเนี่ย ตรงนี้ด้านล่างไม่มีอะไร โอเคปะ เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไร เอ๊ะ มันเริ่มเงียบแปลกๆไงเนี่ย มันจะมีตัวอะไรโผล่มาเลยเหรอ เงียบทำไมวะ โอ้ย ทาง หักปะ ไม่หัก ตรงนี้ไม่มีอะไร มันเริ่มเงียบเนี่ย ทางไหนก่อนวะ เอ๊ะ หืม แบบนี้มัน มีที่ให้แอบเลยทุกคน อะไรวะ พี่ไม่เห็นมัน ตอนนี้พี่เปิดได้ยัง ชิบหาย กูไม่น่ากดเลย อ้าว คุณตาย ไม่ พี่ตายทุกคน โอ้โห ได้เริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้โห เริ่มใหม่เลย โอเค เดี๋ยวบทสองพี่จะเอาไว้เป็น อ่า คลิปหน้านะครับนะ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปพี่ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะ พี่ก็ตั้งเป้าไว้สัก หนึ่งพันซับนะครับนะ โอเคนะ เออโอเค ถ้าใคร ถ้าคุณดูอยากให้พี่เล่นแมปอะไรก็สามารถแนะนำได้นะครับนะ ถ้าใครอยากลองเล่นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้ง ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ขอให้ดูคลิปให้สนุกครับ